สวัสดีค่ะ ช่องชัญญ่าพาลุยพาเลาะนะคะ อี พี นี้ อี พี หก แล้วนะคะ พี่ชัญญาก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการขอวีซ่าดีเพื่อมาแต่งงานกับ แฟนที่ออสเตรียนะคะ ค่ะสำหรับการขอวีซ่าดีเนี่ย สามารถทำได้นะคะสำหรับสาวๆที่มีแฟนต่างชาติเพื่อที่จะมาแต่งงานที่ออสเตรียมาจดทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากประสบการณ์นะคะ พี่ชัญญาจะมาแชร์เกี่ยวกับการ ยื่นวีซ่านะคะ ว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง และระยะเวลาในการยื่นนานกี่วัน ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะสำหรับ ข้อมูลดีๆนี้ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน พี่ชัญญาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปดีๆ เพื่อที่จะได้ทำให้ทุกคนได้รับความรู้ความเข้าใจนะคะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ เรามาพูดถึงเกี่ยวกับเอกสารในการยื่นวีซ่าดีนะคะสำหรับสาวๆที่จะไปแต่งงานกับแฟนที่ออสเตรียนะคะ อันนี้พี่ชัญญาจะพูดกับประสบการณ์ของพี่ชัญญาโดยตรงนะคะว่าพี่ชัญญาใช้เอกสารอะไรบ้าง เพราะว่า ตอนพี่ชัญญาทำวีซ่าดีนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ไม่เกินเจ็ดวัน ก็ได้รับพาสปอร์ตแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเอกสารเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ในส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเอกสารของเรา เอกสารของเรานะคะละหนึ่งก็คือใบคำขอวีซ่า ใบคำขอวีซ่า C วีซ่า D เนี่ยเราสามารถโหลดได้ที่เว็บไซต์ของสถานทูตออสเตรียนะคะ สอง ก็จะเป็นรูปถ่ายขนาด สามสิบห้าคูณสี่สิบห้า เซนติเมตร สาม ก็จะเป็นพาสปอร์ตนะคะ ทั้งตัวจริงแล้วก็แบบเอกสารนะคะ เวลาเซ็นชื่อนะคะ แนะนำหน่อยนะคะ เวลาเซ็นชื่อให้เราเซ็นชื่อให้ตรงกับพาสปอร์ตนะคะ ค่ะ ส่วนสี่นะคะ ก็จะเป็นประกันการเดินทาง อันนี้ทุกคนจะต้องซื้ออยู่แล้วนะคะ ประกันการเดินทางที่ครอบคลุมโควิดด้วยนะคะ จะดีที่สุดเลย สำหรับวีซ่าดีเนี่ยมีระยะเวลา หก เดือน ดังนั้นเวลาการซื้อประกันการเดินทาง เราจะต้องซื้ออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า หก เดือนนะคะ และ ห้านะคะ จะเป็นรูปถ่ายคู่กับแฟนนะคะ เพื่อแสดงความสัมพันธ์กันระหว่างเรากับแฟนนะคะ ว่ามีความสัมพันธ์กันชัดเจน เขาเคยเดินมาทางมาหาเรา เราเคยเดินทางไปหาเขานะคะ อย่างน้อยนะคะ เขาต้องเคยมาเมืองไทยนะคะ แล้วก็ เพื่อที่สถานทูตนะคะ เขาจะได้พิจารณาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่าเราไม่ได้หลอกที่จะเดินทางไปทำงาน หรือว่าเพื่อไปแสวงหาผลประโยชน์อย่างอื่นนะคะ ส่วน หกนะคะ ก็จะเป็นจดหมายแนะนำตัว อันนี้เราควรจะเขียนนิดหน่อยนะคะ เพราะแนะนำตัวว่าเราชื่ออะไร ทำงานอะไรยังไง มีสถานะเป็นยังไง อา อาจจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ เจ็ดนะคะ จะเป็นใบรับรองโสดนะคะ สำหรับสาวๆที่จะไปแต่งงานที่นั่นจะต้องมีใบรับรองโสดด้วยนะคะ ใบรับรองโสดเนี่ยก็ขอที่อำเภอเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ในกรณีที่ผู้หญิงสาวๆท่านไหนนะคะ เคยแต่งงานแล้วหรือเคยหย่านะคะ ก็อาจจะต้องมีใบสำคัญกับการหย่าด้วยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษอำเภอเราออกเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ทุกคนแล้วนะคะ แล้วก็ จะมีในส่วนของใบ สูติบัตรนะคะ ใบเกิดเราก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน แล้วก็มีใบผลสอบ เอ หนึ่ง ในกรณีที่ใคร ไม่ได้เรียนภาษา เอ หนึ่ง นะคะ เพราะว่าไปอยู่ต่างชาติจะต้องใช้ภาษาที่สามอยู่แล้ว ก็คือภาษาที่เขาใช้อย่างเป็นทางการก็คือภาษาเยอรมัน สำหรับสาวๆสายฝอทางด้านยุโรป เยอรมัน ออสเตรีย สวิสนะคะ ก็จะต้องเรียนภาษาเยอรมัน ก็จะต้องมีใบผลสอบ เอ หนึ่ง นะคะ เราอาจจะไปสอบที่เกอเต้เมืองไทยก็ได้ หรือว่าไปสอบที่นู่นก็ได้ ในกรณีที่ เรายังไม่สอบที่เมืองไทยนะคะ แต่ถ้า บางอำเภอบางอำเภอที่ต่างประเทศเขาก็ใช้เป็นใบปริญญาตรีแทนได้นะคะสำหรับสาวๆท่านใดที่เรียนจบปริญญาตรีเนาะ อืม แล้วก็นะคะ ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินไปกลับอันนี้ ตั๋วเครื่องบินไปกลับเรายังไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ เรารอให้วีซ่าเราผ่านก่อน แล้วค่อยจ่ายเงินเราบุ๊กแบบหลอกๆก่อนก็ได้นะคะ อืม ค่ะสำหรับเอกสารในส่วนของเราก็หมดเพียงแค่นี้ ต่อไปเรามาชมเอกสารของแฟนเลยค่ะ ค่ะสำหรับเอกสารในส่วนของผู้เชิญนะคะ หรือว่าแฟนเรานะคะ ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หนึ่งจะต้องมีพาสปอร์ต พาสปอร์ตของเขาและมี ลายเซ็นกำกับนะคะ พาสปอร์ตนี่ให้เขาถ่ายเอกสารทั้งหมดเลย เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ แล้วก็มีใบเชิญอย่างเป็นทางการสำหรับประเทศออสเตรียเนี่ย เขาจะต้องมีใบเชิญอย่างเป็นทางการที่ขอจากสถานีตำรวจของเขานะคะ ซึ่งเขาจะออกรหัสโค้ดมาให้ แล้วก็จะ ในนั้นนะคะก็จะมีบอกเกี่ยวกับสถานะเงินเดือน statement อะไรของเขาทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็สามนะคะก็จะต้องมีใบนัดจดทะเบียนจากอำเภอของเขา อันนี้จะทำให้ยืนยันว่าเราอ่ะจะไปแต่งงานกับเขาจริงๆ ทางสถานทูตก็จะพิจารณาใบนี้เป็นสำคัญด้วยนะคะ แล้วก็ มีจดหมายแนะนำตัวของเขานิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อยืนยันว่าเขามีตัวตนมีที่อยู่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่สถานทูตเขาจะได้พิจารณาอีกรอบนึงนะคะ ค่ะสำหรับเอกสารในส่วนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะพอเอกสารของเราเรียบร้อยเราก็ทำการนัดที่ วี เอส เอฟ เพื่อนัดยื่นตามวันและเวลานะคะ วี เอส เอฟ ที่ใช้สำหรับยื่นวีซ่าอยู่ที่ตึกจามจุรีสแควร์ชั้น สี่ นะคะ อยู่ตรงข้ามออยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดหัวลำโพงนะคะ เราสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปลงที่สามย่านนะคะ แล้วก็ ฝั่งของจามจุรีสแควร์จะอยู่ตรงข้ามกับ วัดหัวลำโพงนะคะค่ะสำหรับ ค่าใช้จ่ายในการยื่นวีซ่านะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบยูโรนะคะแล้วแต่ ช่วงเวลาของเงินบาทนะตอนนั้นเงินบาทของพี่ตอนนั้นอยู่ในช่วงประมาณ ห้าพัน กว่าเกือบ หกพัน นะคะ แล้วก็ระยะเวลาระยะเวลาเจ้าหน้าที่จะแจ้งว่าประมาณสิบสี่วันนะคะ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน แต่โดยปกติแล้วนะคะถ้าเอกสารเราเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร ก็จะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เราก็จะได้รับ อีเมลหรือว่าโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ให้ไปรับพาสปอร์ตนะคะเราจะรับด้วยตนเองหรือว่ารับผ่านไปรษณีย์ก็ได้นะคะให้เราจ่าหน้าซองให้เรียบร้อยถ้าเราไปรับด้วยตนเองนะคะก็สามารถ ไปที่จามจุรีสแควร์ชั้นสี่นะคะขึ้นบัตรเพื่อขอ กดบัตรนัดนะคะแล้วก็ไปยื่นที่ช่องนะคะให้เจ้าหน้าที่ก็ได้เลยนะตรวจสอบว่า พาสปอร์ตของเราถูกต้องไหมชื่อถูกต้องไหมถ้าถูกต้องนะคะเราก็กลับบ้านได้ค่ะถ้ายังไงนะคะพี่ชัญญาฝาก คลิปดีๆให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะคะได้รับฟังนะคะถ้ามีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นแนะนำเพิ่มเติมพี่ชัญญายินดีรับฟังค่ะถ้ายังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ